นี่คือเส้นอลูมิเนียมนะครับ ของว่าวขนาดใหญ่สองเมตรหกสิบนะครับ ตัวนี้ใช้ก้านอลูมิเนียมนะครับ และนี่คือไม้ค้ำหลังนะครับ ไม้ค้ำหลังก็ใช้ไม้ไผ่นะครับ เพื่อให้มีสปริงนะครับ นี่ดูตัวอย่างของลายธงชาติไทยนะครับ ตัวนี้ใช้ผ้าร่มแท้กันน้ำสองร้อยสิบเส้น ดับเบิลยู พี นะครับ ใหญ่มากนี่โอ้โห ครับนี่ลายธงชาติไทย อีกตัวหนึ่งก็เป็นลายธงชาติของเยอรมันนะครับดำแดงเหลืองนี่ สีประจำชาติของเยอรมันนะครับ เวลาขึ้นแล้วดูโดดเด่นสวยงามนะครับ เดี๋ยวลองดูท้ายคลิปนะครับ ว่าเวลาขึ้นแล้วจะสวยงามมากน้อยขนาดไหนอ้าวดูเลยครับ
ตัวนี้สองเมตรหกสิบเป็นว่าวที่ขึ้นง่ายนะครับปล่อยลูกไปแล้วโอ้ไปแล้วนู่นโอ้ แล้ว สวยครับนี่ กินลมดี โอ้โหฟังเสียงครับนี่ โอ้ เอาลองกันเลยครับลองกันเลย ไปแล้ว